สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายงานตัวเลยนะคุณผู้ชม เล็กซี่ขยี้ดารามายาฮอตนิวค่ะ
ค่ะอยู่กับฝน mayahotnews นะคะ
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการที่เรานะจะฉกแขกรับเชิญมาพูดคุยกันในรายการ และวันนี้แขกรับเชิญของเราไม่ธรรมดาอีกเช่นกัน อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าแต่ละแขกรับเชิญของเราเนี่ยจะมีการคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะ และบุคคลท่านนี้เป็นผู้คร่ำหวอดอยู่ในวงการเพลงมากว่า 30 ปี ศิลปินนักร้องที่ผ่านการทำงานของบุคคลท่านนี้เนี่ยกว่า100ชีวิต เพลงที่เขาแต่งเพลงที่เขาเป็นโปรดิวเซอร์ค่ะเกือบ500 เพลงด้วยกันค่ะ
ใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะนับเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอต้อนรับเลยสำหรับคุณปอร์กสินะคะเป็นนักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์นะคะผู้คร่ำหวอดในวงการนะคะวันนี้ให้เกียรติมานั่งพูดคุยกับเราต้อนรับด้วยสวัสดีค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั่บสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
พูดไม่เกินจริงถูกไหมครับพี่ปอขา
โอ้โห
ครับ
นะ
<laughs> ก็มีผลงานครับ
ศิลปินที่เคยผ่านมือพี่ปอเนี่ยกว่า100 ชีวิต
<laughs> ค่ะ
ครับ
นี่
โอ้โห
วันนี้แหละพูดคุยกันยาวๆค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคนที่ชื่นชอบหรือรักเรื่องของการแต่งเพลงคุณจะได้ความรู้อย่างแน่นอนรวมไปถึงอยากจะรู้เหลือเกินว่าอาชีพโปรดิวเซอร์สายเพลงเนี่ยเขาทำอย่างไรรวมไปถึงค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าปัจจุบันนี้นะฮะวงการเพลงเป็นในทิศทางใดแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
รู้กันอย่างแน่นอนค่ะแต่อีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องรู้นั่นคือเรื่องของสุขภาพร่างกายของเราคือสิ่งที่สำคัญมากๆการดูแลแบบองค์รวมด้วยสมุนไพร9ชนิดค่ะคุณผู้ชมให้สมุนไพรปฏิบัติและดูแลคุณผู้ชมได้ตั้งแต่วันนี้เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษนะ DB9 ของเราค่ะซื้อ1แถม2ซื้อ2แถม4ซื้อ4แถม8แค่นั้นไม่พอแถมคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกค่ะและเราแถมอีกกาแฟงาดำค่ะทุกการสั่งซื้อเราแถมให้กับผู้ชมสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 026669456 ย้ำนะ 026669456 สแกน QR Code ที่ด้านหน้าจอ add ไลน์ add สั่งซื้อได้ที่แอดมายาไลท์ค่ะ
ใช่แล้วนะคะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้คุณผู้ชมต้องรีบจัดกันยิ่งช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเทศกาลของวันแม่ด้วยฝากคนที่คุณรักได้นะคะ
ใช่ค่ะอ่ะมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าพี่ปอค่ะต้องถามกันแบบนี้ว่าการเป็นโปรดิวเซอร์หรือการเป็นนักแต่งเพลงเนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่ตอนไหน
อืม ค่ะ อืม อืม
อายุเท่าไหร่คะ
ครับจุดเริ่มต้นนะครับคือตั้งแต่7ขวบที่อยากจะเป็นนะครับ
โอ
7 ขวบป .1 เนี่ยฮะ
้
ป.1 ถึงป.2 ประมาณนั้นครับ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนั้น
อ่ะ
ครับ
แล้วเรารู้ได้ยังไงว่าเราชื่นชอบเรื่องของการแต่งเพลงหรือชื่นชอบในเรื่องของวงการเพลงคะ
อืม
ครับเล่าให้ฟังนิดนึงว่ามันเริ่มตั้งแต่ ตอนนั้นเพื่อนเพื่อนคุณแม่นะครับมาเยี่ยมที่บ้าน
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็เขาก็ดูน่ากลุ้มใจมากแล้วเขามีลูกอายุประมาณ17ครับ
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าลูกสาวเขาเนี่ยไม่รู้จะเข้าคณะอะไรจะเอ็นคณะอะไรเพราะไม่รู้จะเป็นอะไร
อา
ค่ะ
เลยกลุ้มใจมากๆเลยทั้งบ้านเลย
ค่ะ
ค่ะ
ผมฟังจากตรงนั้นอ่ะผมก็ดูสีหน้าเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย เขาถ้าเราตอนนั้นผม7 ขวบ
อืม
ค่ะ
ถ้าระหว่าง7ถึง17เนี่ย10 ปีผมไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร
อืม
มันก็มีชีวิตระหว่างนี้ที่เคว้งๆนะครับ
อืม อ
ค่ะ
แล้ว
า
แม่ก็จะต้องมากลุ้มใจกับเราที่ไม่รู้เราจะเรียนอะไร
ค่ะ
ครับผมก็เลยกลับมาคิดว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างที่เป็น
ค่ะ
passion ของเราที่เราชอบ
อ
อื
ที
ื
ม
ที่จะทำให้เรารู้ว่าเราจะเป็นอะไร
ม
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นผมก็ชอบ ฟังเพลง
ค่ะ
นะครับชอบฟังเพลงรู้สึกฟังแล้วมีความสุขก็เลยเอาพวกปกเทปเพลงสมัยก่อนเนี่ยมาอ่านมาแกะว่าเนื้อเขาเขียน
อ๋อ
อืม
ยังไงนะอะไรเงี้ย
ย้ำนะคุณผู้ชมเด็ก 7 ขวบเท่านั้น
ดีจัง เออ ค่ะ
ที่จะคิดอะไรแบบนี้โอ้โห เรียกว่า คือตอน7 ขวบเราโดดหนังยางอยู่นะ
ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะตอนนั้นดิฉันคิดว่าเอ๊ะวันนี้จะกินอะไรจะเล่นอะไรกับเพื่อนอยู่นะคะตอนนั้นเนี่ยคิดว่าต้องเริ่มมี
จริง
passion แล้ว
ค่ะ
หลังจากนั้นเราเริ่มสะสมมาเรื่อยๆแล้วว่าโอเคแกะเพลงแล้วแล้วเป็นยังไงต่อไปคะ
ครับ ครับคือจริงๆตอนจากตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เพลงนะครับเราชอบอ่านการ์ตูนด้วย
ค่ะ อ๋
เรา
อืม
อ
ก็มาลองเขียนดูซิเราเขียนแล้วเรารู้สึกมีความสุขกับมันไหม
อืม
นะครับแล้วก็ชอบพวกวิทยาศาสตร์ก็เลยเอาหนังสือพวกต่อถ่านต่อหุ่นอะไรมาลองทำแต่สรุปพอ
ค่ะ อืม
อืม
ผ่านไปเกือบปีก็รู้สึกว่าชอบเพลงที่สุด
ค่ะ
อ่
เพลงมากกว่
ครับก็เลย
า
า
โฟกัสเลยครับเรื่องแต่งเพลง
อืม
ค่ะ
ครับก็คือวิชาอื่นไม่ตั้งใจเลยนะครับ <laughs> คือแบบว่าเรียนแย่
และตั้งใจ
<laughs>
มาก
วิชาอะไรคะ
ตั้งใจวิชาดนตรี
อ๋
อา
ภาษาไทย
อ
โอ
ครับแล้วก็ไป้เรียนเพิ่มพวกสยามกลการเรียนกีตาร์เรียนเอียโทนเปียโนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ดีจังเลยอะ
โอ้โห
ครับ
พอรู้ว่าชอบอะไรแล้วโฟกัสเลยอะ
ใช
ใช่ครับแล้วอย่างอื่นนี่คือโอ้
อ้อ
แย่มากมีสอบซ่อมสอบตกอะไรแบบเกรดไม่
เออแต่ให้ผ่านไปก็ได้แต่ว่าเราโฟกัสเรื่องนี้มากกว่า
work คือไม่ตั้งใจเลย ครับ ครับโอ้ โฟกัสมากครับแล้วอีกวิชาหนึ่งคือภาษาไทย
ค่ะ อ่
อ่
ครับเพ
า
า
ราะตอนนั้นคือคุณครูภาษาไทยมาหลอกว่า เขาเห็นเราชอบนั่งแต่งเพลงอยู่หลังห้องครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็โดนเพื่อนล้ออะไรเงี้ย
อา
ค่ะ
<laughs> ครับเขาก็เลยมาเหมือนไม่ตั้งใจเรียนหลายๆวิชาเขาเลยมาบอกว่าถ้าเธออยากแต่งเพลงเก่งเนี่ยนะ
เออ
รู้ไหมว่าวงเฉลียง เขาเขียนเนื้อเพลงก่อน
อ๋
อ
แล้วเขาค่อยไปใส่
อ
ื
ทำนองอะไรเงี้ย
คุณครูบอกแบบ
ม
ครูบอก
นี้
โอ
แต่ซึ่งจริงๆผมมารู้
้
ค่ะ
ทีหลังนะครับเพราะมารู้จักกับพี่นกฉัตรชัยดุริย
อ่า ค่ะ
ประณีตแล้วก็พี่ดี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่า หลายๆเพลงเขาไม่ได้เริ่มต้นจากการเขียนเนื้อมาก่อน
อ่า
มันเป็นกลยุทธ์ของคุณครูคุณครูอยากให้เรียนอากุศโลบาย
เป็นกุศโลบาย ใช่ใช่ครับก็เลยต้องขอบคุณคุณครูเพราะถ้าไม่งั้นภาษาไทยก็คงไม่
ค่ะ
<laughs> ก็ดี
เก่ง
อ่ะหลังจากนั้น
นะคะ
ครับ
ลงสนามจริง
เออ
ครับ
การเป็นนักแต่งเพลงนะฮะไปเสนอค่ายไปเสนอโปรเจกต์ยังไงบ้าง
ค่ะ
ครับก็
เออ
ตอนนั้นเนี่ยพออายุช่วง13นะครับก็คุณพ่อกับคุณแม่เลิกกัน
ค่ะ
อืม
ครับก็เลยจากตอนแรกที่เราคิดแค่ว่าเราอยากรู้ว่าเราจะ
อืม
อยากเป็นอะไรเพื่อที่เราจะได้เอ็นคณะอะไรได้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คุณแม่ไม่กลุ้มใจอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าปรากฏตอนนั้นพอคุณพ่อคุณแม่เลิกกันปุ๊บ
อ่ะ
คุณแม่ก็ต้องทำงานเลี้ยงเราคนเดียวเราก็เลยเริ่มตั้งเป้าหมายใหม่ว่าสิ่งที่เราชอบเนี่ยเรารอไม่ได้ละเราควรจะต้องทำให้มันเป็นเงินเป็นอาชีพ
อืม อ่า
อืม
แล้วก็ตั้งเป้าหมายว่าก่อนอายุ20เนี่ยเราจะไม่ต้องขอเงินแม่พ่อแม่อีก
อ
ค่ะ
ครับจะได้ไม่ต้องลำบากเพราะเราอย่างเงี้ย
ืม
อ๋อ
ครับก็เลยเริ่มเอา
ดีจัง
เพลงที่แต่ง
ค่ะ
เขียนใส่กระดาษด้วยลายมือแบบ เหมือนเด็กๆกันนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ เทปอัดร้องกีตาร์ไปง่ายๆก็ไปส่งตามพวกคีตา RS Grammy
อ่า
ครับไปวางทิ้งไว้อยู่ที่ประชาสัมพันธ์
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ผ่านไป4 เดือน5 เดือนไปดูใหม่มันก็อยู่ที่เดิมครับ
อ๋
อ๋อ
<laughs> ครับ
อมันไม่ได้ไปไหน
อะ
ไม่ได้ไปไหนครับ
แล้วยังไงทีนี้
ค่ะ
ก็ต้องดันด้นไปงั้นถ้าวิธีนี้ไม่
ค่ะ
อืม
work ต้องหาช่องทางแล้วมีใครที่จะพอรู้จัก
อืม
ที่เขาจะพอเห็นฝีมือเราแล้วจะพาเข้าไปได้ไหมเราก็พยายามไปค้นหา
อื
ค่ะ
ครับจนกระทั่งได้เจอพี่สุรักษ์สุขเสวีโอ้แต่ระหว่างนั้นผจญภัยเยอะคือไม่ได้ง่ายนะครับ
ม ค่ะ โอ
อ๋อโอ้
้
แต่
ไม่ง่ายนะ
ครับแต่พอไปเจอพี่สุรักษ์เขาเห็นแววเ
ค่ะ
ค่ะ
ขาก็เลยพาไปเจอพี่ดี้นิติพงษ์หอหน้า
อืม อ๋
อ๋
ที่แกรมมี่
อ
อหลังจากนั้นก็เราก็ได้ไปมีโอกาสไปเสนอโปรเจกต์เห็น
โอ้โฮ ค่ะ
ครับ
บอกว่าคุณเข้าแกรมมี่เนี่ยด้วยชุดนักเรียนเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
จริงเหรอ
ไปเสนอโปรเจกต์คือชุดนักเรียนใส่ชุดนักเรียนไป
ใช่ครับใส่
โอ้โฮ
ตอนนั้นอยู่มอะไรคะ
อยู่ม.4 ม.5 ประมาณนั้นครับ
โอ้ม .4 ม
โอ้โห
<laughs> ใส่ชุดนักเรียนใส่ขาสั้นครับ
.5 เองนะ ค่ะ
ค่ะ
ครั้งแรกที่พี่ดี้เจอเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยพี่สุรักษ์คือเขาเรียกเฮ้ยรัก
อืม
พาใครมาพาเด็กที่ไหนมาจะ
ค่ะ
อา
ทำได้เหรอจะ work เหรอพี่สุรักษ์ก็บอกว่าเฮ้ยฝีมือผมดูแล้วใช้ได้พี่ลองก่อน
อ
อื
หลังจากนั้นเขาก็
ืม
ม
ให้เพลงไปลองแต่งนะครับ
ค่ะ
แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งก็เอามาส่ง
อ๋อ
ครับพอจากที่พี่ดี้อาจจะหัวเราะนิดนึงเพราะว่าเห็นเป็นเด็ก
อืม ค่ะ
ก็พอได้เห็นเพลงแรกก็ให้ผ่านเลยครับ
อืมเพลงแรกที่ผ่านคือเพลงอะไรของศิลปินใครคะ
ว้าวเลย จำได้ไหม
ครับชื่อเพลงกี่บางก็ไหวนะครับของ
ค่ะ
อ่ะ
หนุ่มเสกสมัยนั้นนะครับ
หนุ่มเสก
อ๋
ครับ
ตอนยุคนั้นดังมากนะคุณผู้ชม
อ
ครับก็มีมิวสิกวิดีโอครับ
ค่ะหลังจากนั้นล่ะนอกจากพี่หนุ่มเสกแล้วยังมีเพลงต่อเนื่องเลยเพลงอะไรต่อคะ
ครับก็จะมีขจรศักดิ์นะครับเพลงฝากไว้ก่อนเถอะ
อ๋อ นี
ครั่บก็จะเขียนกับพี่ใหญ่อาทิตย์อีกคนนึงนักแต่งเพลง
ค่ะ
อืม
ที่เก่งอีกคนนึง
อ่า
อ
ครับ
เห็นบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยเด็กน้อยคนนั้นเนี่ยเขาก็มีการหอบโปรเจกต์ไปอีกหลากหลายค่ายเหมือนกัน
ืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เริ่มจากพอเราได้เขียนเพลงที่แกรมมี่ซึ่งเป็นค่ายในฝันของเราเลยนะครับแต่ว่าเรา
ค่ะ
มีความฝันที่มากกว่านั้นคือนอกจากเขียนเนื้อเพลงเราอยากจะทำทำนองเพลง
อืม
อ
ค่ะ
อยากจะเป็นโปรดิวเซอร์เราก็เลยเอาเพลงที่เราทำทำนองเนี่ยลองเสนอให้กับผู้ใหญ่ในเวลานั้นสองท่านนะครับ
า
อืม
ซึ่งผู้ใหญ่เขาก็ได้ให้โอกาสผมแต่แรกอยู่แล้วคือมีบุญคุณกับผมมากอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า
อืม ค่ะ
เขาอาจจะไม่มีระบบเขาไม่มีนโยบายที่จะรับเด็กแค่นี้คือแค่เอามาเขียนเพลงก็เป็นเด็กคนเดียว
อ๋
อ๋อ
ละยังจะมาทำทำนองเป็น
อ
produce อีกเขาบอกว่าไม่ได้เขาจะให้คนดนตรีเท่านั้นเป็น
อ๋อ
อ๋อ
ทำทำนองก็ไม่ได้ผมก็เลยลังเลอยู่สักพักก็เลยแบบงั้นเราต้องไปเสนอที่อื่น
ค่ะ อืม
เพราะถ้าไม่อย่างนั้น
อืม
ที่นี่เขาอาจจะไม่ให้มันไม่เหมาะกับระบบเขา
อ
เราอาจจะได้เป็นแค่นักแต่งเพลงอย่างเดียว
ืม
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราอยากจะทำในส่วนของอย่างอื่นด้วย
เขียนเนื้ออย่างเดียว
ทำนองด้วย
ใช่ทำนองด้วยโปรดิวเซอร์ด้วย
ทำนอง
อ
ดนตรีด้ว
ด้วย
า
ยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะละ
ก็เลยตัดสินใจไปหาที่อื่นที่เขาจะให้ทำ
อืม
ก็เลยไปที่คีตาครับ
ค่ะ
โอ้โห
อื
ครับ
ยุคนั้นเฟื่องฟูคีตาเลย
ม
ครับก็
ค่ะ
เพลงแรกๆที่แต่งก็คือไม่รู้นี่หว่าของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์
โหดังม
โอ
นะครับ
าก
ครับ
อ๊อฟปกเหล็กเนี่ยอ๊อฟพงษ์พัฒน์ปกเหล็กนะ
้ ค่ะ
ครับ
เห็นบอกว่าขายได้2 ล้านตลับ
2 ล้านครับเกิน2ล้านตลับครับ
โอ้โหเยอะมากเลยนะคะ
โอ้ในยุคนั้น
ครับแล้วตอนนั้นเนี่ยบังเอิญเพลงเนี้ยพอออกไปในช่วง2เดือนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มันมีแค่เพลงนี้เพลงเดียวแล้วก็ได้2ล้านตลับ
โอ้
ถึง2ล้านตลับแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยค่อนข้างเขาก็เลยค่อนข้างไว้ใจก็เลยให้ทำผลงานอื่นๆต่อไปอีก
ค่ะ
อ
อ่า
นะครับก็จะมีเพลงแกล้งโง่ของฝันดีฝันเด่น
ืม
อืม
ซึ่งก็คือทำนองเพลงที่เคยเสนอที่แกรมมี่แล้วผู้ใหญ่เขาไม่
ค่ะ
อ๋
ฟัง
อื
อ
ครับก็คือมาเป็นเพลงแกล้งโง่
ม
มีศิลปินไหนคะคีตาที่คุณเป็นโปรดิวเซอร์คุณแต่งเพลงด้วยคุณทำทำนองด้วย
ครับ เอาแต่งเพลงกับทำทำนองก่อนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือ มีนอกจากแกล้งโง่ฝันดีฝันเด่นก็จะมีห้ามฉันทีฝันดีฝันเด่นนะครับ
อืม
ค่ะ
มีบ้านเธอสิเขียนเนื้อเพลง
เอ
ครับ
แอนเดียสวอเรส
อืม
ยอมใจร้าย
ค่ะ
เนื้อทำนอง
เออ หนูอาจจะไม่ค่อยทันเท่าไหร่ตอนนั้น
นะครับ
นี่
แต่ดัง
<laughs>
เอามายุคที่น้องฝนทันดีกว่าหลังจากคีตาเสร็จแล้วเนี่ย
มากแม่เล็กบอก เออ ค่ะ
เราก็จะไปกันค่ายต่อไปอีก
ครับ
ไปอีก
ไปค่ายไหนต่อคะ
ก็มาที่ RS ครับ
อ่
อ่
ครับ
า
าเริ่มละ
น่าจะเริ่มทันขึ้น
เริ่มทันแล้วค่ะ
ค่ะมีศิลปินใครบ้างคะถ้า RS
ก็จะมี กรพินนะครับเพลงฝัน
ค่ะ
อืม
ได้สักคืน
อ่า
ค่ะ
มี D2B
ค่ะ
ครับเพลง
อ๋อมี D2B ด้วย
อ่า
ซ่าสันสัน
โอ
โอ้เพลงดังเลย
เพลง
้
เนี่ย
ครับไม่เปลี่ยนใจเธอคนเดียว
ค่ะ
นะครับก็หลายๆเพลงแล้วก็มีเกิร์ลี่เบอรี่
ค่ะ อ่
ค่ะ
ครับมีตุ้มต่อม
ากะลิเบอรี่ด้วย
โอ
ค่ะ
เรื่องคืนนั้น
้ ค่ะ
เพียงคิดอ่า
นะครับแล้วก็ ก็สิบ
จะเบิร์ร้อง
อ่า
รักนะแต่ไม่แสดงออก
<laughs> ค่ะเออ
นี่นะคะดู
มีคุณดังพันกรด้วย
โอ้โหพี่ดัง
ครับ
พี่ดังด้วยนะ
ค่ะ
ครับเพลงตัวจริงยิ่งเจ็บเพลง
นี่
ถ้าวันนั้นเจ็บมากๆบอกให้รู้ว่ารักเธอนะครับ
ค่ะ เออ
นี่
แล้วก็เป็น produce ด้วย
อุ้ย
ค่ะ
เจ็บมากๆดิฉันชอบมาก
เป็น lyric produce
ถ้าพูดอย่างนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่า
ครับ
อืม
ขอใช้เวลาอีก5ชั่วโมง
ค่ะ
นะฮะเกือบ 500 เพลงจริงๆเกือบ
ไม่จบนะ ไม่
ครับ
100 ศิลปินค่ะที่พี่ปอกสิเนี่ยอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะฮะหลังจากนั้นต้องบือกแบบนี้ว่าวงการเพลงเนี่ยมันก็มีวิวัฒนาการที่
จบ ค่ะ อ ม ค่ะ
ครับ
แตกต่างออกไปอีกณปัจจุบันนี้พี่ปอคือนักประพันธ์เพลง
ค่ะ อืม
แบบอิสระแล้วถูกไหมคะ
ครับ อิสระครับเพราะหลังจากที่อยู่
ค่ะ
อ๋อ
ที่ RS ตอนนั้นก็มาที่แกรมมี่ใช่ไหมครับแล้วก็อยู่
ค่ะ อืม
เออ
แกรมมี่นานมาก
ค่ะ
นานมากๆอยู่10ปีครับ
อ่า
แล้วก็เพิ่งออกจากแกรมมี่มาเมื่อ สัก 3-4 ปีที่แล้ว
โอ
โอ
ครับ
้
้
แล้วตอนนี้ล่ะคะปัจจุบันนี้เราทำอะไรบ้าง
ครับก็จะทำเกี่ยวกับ music production นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือรับทำเพลงทั้ง production เลย
อืม
นะครับ
อืม
ก็ จนเสร็จรวมห้องอัดด้วยทุกอย่างยกเว้นค่าศิลปิน
อ่า
ครับก็จะ
อืม
รับทำตรงนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็น นักสร้างแบรนด์บันดาลใจด้วย
อ๋
นักสร้างแบรนด์
แบรนด์บันดาล
อ
บันดาลใจ
ใจครับ
ค่ะ
สมมุติว่าเรามีแบรนด์สินค้าอย่างเงี้ยแล้วก็คุณสร้างแบรนด์บันดาลใจให้
ค่ะ
ครับคือนักสร้างแบรนด์บันดาลใจเนี่ยผม create ศัพท์ขึ้นมานะครับจริงๆมันคือ
ค่ะ เออ
ค่ะ
นักสร้างแบรนด์บวกกับนักสร้างแรงบันดาลใจ
โอ
ค่ะอ
ครับเพราะผมืก็
้
ม
จะทำเพจที่เป็นการให้คุณค่าอันนี้เป็นเรื่องของการสร้างสรรค์สังคมนะครับ
อ่
ค่ะ
แล้วก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาตัวเอง
า
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเหมือนอาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษาในการสร้างแบรนด์ต่างๆเช่นแบรนด์บุคคลแบรนด์สินค้าอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
อ๋อเป็น consult ให้ด้วย
ใช่ใช่ครับ
โอ้โ
โอ้โห
บางส่วนมันเกี่ยวข้องกัน
ห
ค่ะ
เช่น เพลงก็คือเพลงสร้างแบรนด์สินค้าอย่างหนึ่งซึ่งผมก็เน้นตรงนี้ด้วย
อ๋อ
ครับอย่างสมมติว่าลูกค้ามาทำเพลงให้กับ product สินค้า
ค่ะ
ค่ะ
บางทีเขาก็พอทำเพลงแล้วต้องต่อยอดยังไงต้องสร้างแบรนด์สินค้ายังไงหรือ
อืม
personal brand ของตัวเขาเองเขาอยากจะสร้างขึ้นมาผมก็จะ
อืม
อืม
สามารถ consult ให้เขาได้ด้วย
โอ
ใช
ครับ
้
่นะดีมากเลยหลายๆคนกับพี่ปอเมื่อสักครู่เราเปิดก่อนเข้ารายการนะคะเสียงพี่ปอแบบคุ้นมากหลายคนแบบเฮ้ยเสียงพี่ปอคุ้นๆนะคือแบบว่าเราเคยได้ฟังแบบเป็นเพลงโฆษณาหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมพี่ปอคะ
ค่ะ อืม
ครับครับ
เออเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเรื่องตรงนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าอ่ะพี่ปออาจจะแบบว่าเป็นโปรดิวเซอร์แต่งทำนองเนื้อร้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังได้ร้องด้วยไหมคะ
อืม
ครับก็ในเพลงโฆษณาเพลงรายการอะไรเงี้ยครับในอดีตก็คือื
อืม อ ม
มีร้องที่ผ่านมาบางคนอาจจะคุ้นเสียงเพราะว่าเคย
ค่ะ
อาจจะไม่เห็นหน้าแต่ได้เคยได้ยินเสียงมาก่อน
อ่านี่ไงเจอ
ค่ะ
ครับ
ตัวแล้ว <laughs> เจอตัวแล้ว
เจอตัวแล้วนะ คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะฟังเสียงพี่ปอเต็มๆเนี่ยนะก็สามารถเข้า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
YouTube แล้วก็ฟังได้รวมไปถึงค่ะเพลงที่คุณคุ้นเนี่ยอีกหนึ่งเพลงหลายๆคนน่าจะเคยฟัง
อืม ค่ะ
เต้นรำกลางสายฝน
โอ้
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะเพลงนี้ก็ถือว่าได้รับกระแสการตอบรับดีเลย
ครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับก็เป็นเพลงที่เป็นศิลปินร้องเองเป็นซิงเกิลแรกๆในรอบหลายๆสิบปีนี้เลย
อืม
ค่ะ
ครับ
โอ้โห
และอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะต้องบอกแบบนี้ว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเพลง
อืม
ประพันธ์เพลงอีกหนึ่งเพลงที่มีคุณค่ามากๆชื่อเพลงอะไรคะพี่
ครับ เพลงลมหายใจที่ลิขิตเอง
อ่า
ใช่ไหมครับ
อ่า
ค่ะ
หรือว่าเพลงเสียงจากลูกของพ่อมีสองเพลง
ค่ะ อา
อ๋อสองเพลง
อ๋
ครับ
ที่รวมตัวเพื่อนๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ
ถ้าเพลงเสียงจากลูกของพ่อก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นเพลงที่ ผมแต่งเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับคือเป็นผู้ริเริ่มโครงการแต่งแล้วก็
ค่ะ
อืม
produce
โอ
นะครับเพื่อถวายพระราชกุศลแด่พ่อหลวงรเก้าในตอนที่ท่าน
้ ค่ะ
เสด็จสวรรคตนะครับ
อ๋อ
ครับก็ตอนนั้นเนี่ยเป็น เราริเริ่มเราอยากจะทำเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วตอนแรกเนี่ยก็คือโพสต์ไปในโซเชียล
ค่ะ
กะว่ามีแค่ศิลปินดีๆสัก 5-10 คนร้องก็ดีใจละ
อืม
อืมโอ้โห
แต่ปรากฏว่าโอ้โหการตอบรับ
ค่ะ
work มากครับมีคนแบบเข้ามาสนับสนุนเยอะมากจนกระทั่งมีศิลปินร้องถึง80กว่าคน
ค่ะ อ๋อ
โอ้โห 80คนเลยนะ
<laughs> ใช่
คือ
คุณ
ครับ
ศิลปินก็คือมาด้วยหัวใจ
เยอะมาก
ด้วยหัวใจจริงๆ
จริงๆ มา
ค่ะ
ครับ
ร้องกันแบบนี้นะคุณผู้ชมถึงต้องบอ
ครับ ครับ ถ้า
อืม
กว่าเนี่ยผู้อยู่เบื้องหลังจริงๆแล้วยื่นมือทำอะไรเนี่ยนะหลายๆคนก็จะให้ความช่วยเหลือ โอ
ครับ
อืมนะคะจนต้องบอกว่าล่าสุดนี้ค่ะเป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจมากแล้วก็ต้องบอกว่าสมกับอยู่ในวงการมา30กว่าปีนะคะสำหรับพี่ปอเนี่ยที่ได้รับรางวัลไปนะคะด้านหน้าตรงนี้เลยคุณผู้ชมค่ะนี่คือรางวัลพระพิฆเนศทองคำนะคะต้องบอกว่าเป็นรางวัลหนึ่งเดียวในสาขาศิลปินนักประพันธ์ผู้สร้างสรรค์สังคมดีเด่นประจำปี
้ อืม อืม
2566 นี่เพิ่งรับมาหมาดๆเลยค่ะ
ค่ะ มันหมาดเลย
ครับใช่ครับ
พี่ปอค่ะเล่าถึงรางวัลนี้สักนิดนึงค่ะพี่ปอความรู้สึกที่เราได้รับรางวัลนี้ไปค่ะ
ค่ะ
ครับก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเท่าที่ผมทราบเนี่ยก็คือมีการคัดเลือกจากหลายคนมาก
อื
แล้วก็เป็น
อืม
ม
รางวัลที่เหมือนกับ หนึ่งเดียวใน การแจกรางวัลนี้นะครับ
สาขานี้มีแค่รางวัลเดียวเลยนะ
ใช่ครับ แล้วตอน
อืม
ค่ะ
ที่มีคนติดต่อเข้ามาให้ส่งผลงานให้พิจารณาเนี่ย
ค่ะ
ก็ผมก็จะส่งผลงานไป2ส่วน เพราะว่าศิลปินนักประพันธ์ผู้สร้างสรรค์สังคมดีเด่น
ค่ะ
มันจะต้อง เขาอยากได้สองส่วนครับ คือหนึ่งก็คือความเป็นตัวจริงในอาชีพที่เราทำ
อืม
อ
ค่ะ
นะครับ ผมก็เลยส่ง
ืม
นี่เลย
playlist เพลงที่มีมากกว่า 300 เพลงรวมไว้ใน YouTube ส่งให้เขา
อืม ค่ะ
นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือการสร้างสรรค์สังคม
อืม ค่ะ
ครับซึ่งผมก็จะเคยทำกิจกรรมอย่างเช่นเสียงจากลูกของพ่อที่
อืม
ค่ะ
ได้บอกเป็นกุศลนะครับ
อื
แล้วก็จะมีโปรเจกต์เช่น
ม
Sing from Home Challenge คือมีโปรเจกต์ที่
ค่ะ
ทำกุศลเพื่อที่จะนำเงินไปช่วยโรงพยาบาลที่ได้เป็นหลักแสนหลายโปรเจกต์ครับ
อ๋อ
โอ้โฮดีมาก
โอ้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ช่วยเหลือสังคมด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
นอกจากทำงานแล้วยังต้องทำอะไรช่วยเหลือสังคมด้วย
อ้อ
ครับ
นะฮะนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆและเหมาะสมกับรางวัลนี้มากๆ
โอ้โฮ
ครับขอบคุณครับ
ด้วย อยากจะบอกอะไรหรืออยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษผู้อยู่เบื้องหลังกับรางวัลนี้บ้างคะพี่
อืม อืม ค่ะ
ครับก็ อยากจะขอบคุณนะครับ คณะกรรมการนะครับคณะทีมบริหารแล้วก็คณะกรรมการที่จัดรางวัลนี้ขึ้นมาซึ่งเป็นปีที่19นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากๆรู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะ
อืม
ครับแล้วก็ประธานที่มอบรางวัลเนี่ยคือหม่อมสุพรรณี
ค่ะ
ซึ่งท่านเป็นเอาพูดแบบง่ายๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะยาว
อ่า
ครับเป็นพระชายาในพระโอรส
ค่ะ
ของพระราชนัดดาของรัชกาลที่
โอ
อืม
4ครับซึ่ง้ก็เหมือนกับเป็นการจัดรางวัลเพื่อที่จะเล็งเห็นถึงคุณค่าของคนในสังคม
ค่ะ
ทั้งด้านการสร้างคุณภาพของผลงานนะครับแล้วก็ด้านการสร้างสรรค์สังคมเพราะว่า มีรางวัลแบบนี้จากการทำเพื่อสังคมบางครั้งจะดูเหมือนเราทำเล็กๆหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
แต่พอมีคนเห็น มันก็ทำให้เรามีกำลังใจในการสร้างสรรค์สังคมแล้วก็ทำงานมากขึ้นครับ
อืม
โอ้
นี่แหละใครไม่เห็นนะคุณผู้ชมขา
โฮ ค่ะ
ตัวเราเห็นท่านคณะกรรมการเห็นและเชื่อแน่ว่าบางครั้งเนี่ยคนทำความดีค่ะอย่าน้อยใจนะทุกคนมีสิทธิ์ได้รับรางวัลในลักษณะแบบนี้นะ
อืม ค่ะ
ครับ
คะ
ใช่ค่ะ
คือต้องบอกว่าหลายๆคนรวมไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยถ้าอยากเป็นในส่วนของนักประพันธ์เพลงนะคะหรือว่านักทำทำนองดนตรีหรืออยากจะเป็นโปรดิวเซอร์แบบพี่ปอกสิเขาต้องเริ่มต้นยังไงบ้างคะพี่
นี่ ค่ะ อื ม ค่ะ
ครับ ผมคิดว่าต้องเริ่มจาก passion ก่อนนะครับคือเป็น
ค่ะ
อา
ส่วนแรกที่สำคัญที่สุดเลย จากการที่ผมเป็น consult แล้วก็เป็นอาจารย์ที่สอนเรื่อง mindset ด้วยนะครับ
อืม
พบว่าเด็กสมัยนี้หลายๆคนน่ะจะอยากเป็นด้วยกิเลสด้วยผลลัพธ์ครับ
อา
แต่ว่าไม่ได้มี passion ก็คือไม่อยากสร้างเหตุสนุกกับการทำงานจริงๆ
อืม
แล้วก็ไม่อยากจะแบบทำงานให้เกิดคุณค่าดีๆคือไปคิดแต่ว่าจะต้องได้เงินอย่างนั้นอย่างนี้โดยที่
อืม
ค่ะ
อืม
งานผลงานเราอาจยังไม่ได้โฟกัสให้มันเป็นคุณค่าที่เจ๋ง มากๆ ซึ่งการมี passion มันจะทำให้เราทำตรงนี้ได้ดี เห็นคุณค่าของสิ่งที่ทำนะครับ
อืม
แล้วก็มีพลังที่อยู่กับมันได้นาน
ค่ะ
อันนี้จุดเริ่มต้น
อืม
นะครับ ต้องมี passion ก่อนเลยสำคัญมาก แล้วก็อีกส่วนที่ 2 คือ mindset นะครับ คือต้องมีวิธีคิดที่ดีที่รู้จักจัดการกับ งานที่เราทำ
อืม
ครับถ้าไม่อย่างนั้นเรามี passion มันจะได้ระดับหนึ่งครับ
ค่ะ
แต่
อืม
เมื่อถึงจุดหนึ่งที่มันต้องการความรับผิดชอบบางอย่าง เราจะจับโอกาสไม่ได้
อืม
นะครับและส่วนที่
ค่ะ
3 ที่สำคัญที่สุดในสมัยนี้ด้วยนะครับ คือจะต้องมี vision ในการทำธุรกิจ
อ๋
ค่ะ
ครับ
อ
เพราะว่าถ้าสมัยก่อนแค่ passion กับ mindset อาจจะพอ
ค่ะ
อ่า
หรือ passion อย่างเดียวเผลอๆก็พอด้วย
อืม
นะครับ
จริง
แต่สมัยเนี้ยถ้าเราคือวงการเพลงมัน down ลงมาก
ค่ะ
เราต้องยอมรับในจุดนี้นะครับ
อืม
down ถึง 10 เท่า
อืม
นะครับ ถ้าเราไม่มี vision ในการจะนำ เพลงหรือผลงานไปต่อยอดหรือหาลูกค้าหรือสร้างแบรนด์ของตัวเรา
ค่ะ
มันจะทำให้เราไม่สามารถจะคือมีแต่ความรักความชอบแต่ไปแลกเป็นเงินที่หล่อเลี้ยงชีวิตได้ลำบาก
อ
อ
นะครับ
ื
ื
มันเป็นเหตุผล
ม
ม
ที่นักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์หรือว่าจิตรกร นักเขียนทำไมบางคนถึงไส้แห้ง
ค่ะ อืม
อืม
ทำไมบางคนถึงเฮ้ยประสบความสำเร็จได้ครับ
ค่ะ
อืม
นั่นเป็นเพราะว่า ความสำคัญในเรื่องนี้เลยครับคือ vision ในการทำธุรกิจเป็น
ค่ะ อ่า
ครับถ้าไม่สามารถเป็นเองได้ก็ต้องไปเรียนต้องทำอะไรสัก
อืม
ค่ะ
อย่างที่
อ่า
เราทำเรื่องนี้ได้
โอ
แล้วจะอยู่ในสมั้ยนี้ได้ จริง ๆ ไม่ใช่แค่อาชีพนี้นะครับ แต่ทุกอาชีพเลยเผลอๆไปถ้ามี
ค่ะ
passion ในอาชีพอื่นอาจจะได้เงินมากกว่าอาชีพนี้ด้วย
อืม
อ่
อื
ครับในยุค
ม
า
นี้นะครับ
ก็ต้องให้เฉียบ
ครับ
passion
ในสาขาที่ตัวเองมี passion นั่นเองค่ะ
ต้องเลย
ครับ
อีกหนึ่งคำถามที่หลายๆคนอยากรู้มากเลยนะนั่นคือในส่วนของลิขสิทธิ์ทางปัญญากันบ้าง
ค่ะ
ครับ
อืม
ในเมื่อนักประพันธ์เพลงมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยพี่ขาคือเรื่องของลิขสิทธิ์มันเป็นปัญหานะฮะไม่ว่าจะเป็นนักร้องไม่ว่าจะเป็นนักประพันธ์เนี่ย
ค่ะ ได้ยินเยอะมากค่ะ เออ
คุณได้รับผลกระทบอะไรบ้างคะพี่ปอกสิ
ครับถ้าในปัจจุบันนี้นะครับ ต้องบอกว่าผมก็ยังได้passive income อยู่
ค่ะ
ค่ะ
จากบริษัทพูดได้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
อืม
จากบริษัทแกรมมี่นะครับ
ค่ะพูดได้ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นบริษัทที่มีธรรมาภิบาลมากแล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้
อ๋อ
นะครับหรือว่าอย่างค่ายคีตาอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เพลงที่ ค่ายเขาเลิกทำไปแล้วเขาคืนลิขสิทธิ์ให้
ค่ะ
นะครับผมก็จะได้ ลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาเป็น passive income เนี่ย
อืม
100%เลย
อ๋อเรียกว่าทรัพย์สินทางปัญญาในขณะที่เราเป็นนักแต่งเพลง
อืม
เราก็จะมีในส่วนของลิขสิทธิ์ทางปัญญาเกี่ยวข้องกับเพลงนั้นๆด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ
ใช่ครับ
อ่
แต่ว่า
้
า
ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนกับที่เคยได้ยินคำพูดนี้กันอยู่แล้วนะครับคือขยัน10ที่
ค่ะ
ขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวย
ขยัน ค่ะ
อ๋
อ่า
อ่า
อ
ขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวยเนี่ยคือถ้าเราไปทำอยู่ในที่ที่เขาดันไปให้เซ็นสัญญาแบบยกลิขสิทธิ์ให้เขา
อืม
อืม
เราก็จะไม่ได้ส่วนนี้เหมือนกัน
อ
อ
ครับ
ื
ื
ดังนั้นเรา
ม
ม
ก็จะต้อง เลือกอยู่ในที่ที่เขาให้ถึงจะได้ทรัพย์สินทางปัญญา
ค่ะ อ๋อ
ครับ
เอ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่หลายๆคนเนี่ยประสบพบเจอโดยเฉพาะในส่วนของสายงานวงการเพลงนะคะเรื่องของลิขสิทธิ์ทางปัญญาเราจะต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยและศึกษาหาข้อมูลดีๆเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะถูกเอาเปรียบหรืออาจจะถูกฟ้องร้องก็เป็นได้
นะคะ ค่ะ อืม ค่ะ ถูก
ครับ
นะคะ
ต้องนะคะนี่แหละนะคะก็เป็นประสบการณ์นะคะ30
ค่ะ
กว่าปีเลยนะคะทั้งรางวัลการันตีขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะก็เรียกได้ว่าเป็น ผู้ที่อยู่ในวงการนักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์ที่มีคุณภาพนะคะแถวหน้าของเมืองไทยหนึ่งท่านนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆแล้วก็มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอขอบพระคุณคุณปอกสิเป็นอย่างสูงค่ะ
อืม ใช่ กราบ
ครับ
ขอบพระคุณนะค
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ
พี่ปอคะถ้าหลายๆคนเนี่ยอยากจะติดต่อพี่
มากครับ
อืม
ปอบอกว่าอ่ะฉันมีงบประมาณในการทำเพลงหรือว่าอ่ะทำเพลงให้หนูหน่อยทำเพลงให้น้องฝนหน่อยอย่างเงี้ย
อืม ทำ
นะฮะจะติดต่อพี่ปอได้ที่ไหนอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ครับก็สามารถพิมพ์นะครับว่าปอกสิปอปลาอ่างรอเรือกรันกอไก่สสือสระอินะครับถ้าพิมพ์ใน
ค่ะ
Facebook มันก็จะขึ้นไปที่เพจหรือ Facebook ส่วนตัวนะครับ
อืม
อืม
ถ้าสมมติพิมพ์ในพิมพ์ว่าปอกสิ YouTube ก็จะมีช่องมีช่องผมด้วย
ค่ะ อ๋
ครับแต่ว่าถ้า
อืม
อ
ติดต่อทางเพจหรือทาง Facebook น่าจะสะดวกกว่า
นี
ค่ะ
ครับ
่ติดต่อไปเลย
และอีกหนึ่งบทบาทนั่นก็คือนักสร้างแบรนด์บันดาลใจ
ครับ
ค่ะ
จะต้องมี budget หรือจะต้องมีในส่วนของข้อมูลอะไรให้คุณบ้างคะ
ครับก็ ถ้าใครอยากจะสร้าง personal brand หรือว่าสร้าง
ค่ะ
แบรนด์ให้กับสินค้านะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้
อืม
นะครับเราจะมีการพูดคุยกันเพื่อจะเช็คว่า เราเข้าใจแบรนด์เราแค่ไหนแล้วเราก็จะ
อืม
consult เพื่อที่จะให้เราสามารถทำทั้งบุคคลทั้งแบรนด์บุคคลแล้วก็สินค้าเนี่ยให้ เข้าไปอยู่ในใจของลูกค้าได้มากขึ้นนะ
อืม
อืม
ครับอย่าง การที่ผมเป็นเบื้องหลังศิลปินเช่น มันก็ถือเป็นการปั้นแบรนด์ศิลปินอย่างหนึ่งซึ่งศิลปินแต่ละคนก็คือมี
อ๋อ
personal brand ของแต่ละคนจริงไหมคือทุกคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ครับดังนั้นเนี่ย การที่เราเข้าใจเรื่องพวกนี้และบวกกับที่ผมไปเรียนได้ร่ำเรียนเรื่องการสร้างแบรนด์ด้วยนะครับก็จะสามารถ consult ในเรื่องนี้ให้เราทำได้ถูกทิศทางยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถเข้าไปอยู่ในใจลูกค้ามากยิ่งขึ้นครับ
อืม
อื
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ครับ
มค่ะ
ค่ะที่เราพูดคุยกันมานะสิ่งที่สำคัญมากๆนั่นคือ passion และแรงบันดาลใจนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ผู้ชายคนนี้ถ่ายทอดออกมาให้เราได้เห็นเลยค่ะว่าแรงบันดาลใจมีความสำคัญมากๆกราบขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับพี่ปอ
ใช่แล้ว
ครับขอบคุณครับ
กสิกราบขอบพระคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ะ
ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะมาเรื่องของสุขภาพเรากันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเช่นกันนะสำหรับผลิตภัณฑ์ DB9 การดูแลแบบองค์รวมด้วยสมุนไพร9ชนิดให้สมุนไพรทั้ง9ชนิดปฏิบัติและดูแลคุณผู้ชมสั่งซื้อได้เลยค่ะเบอร์ขึ้นหน้าจอแล้วนะทุกการสั่งซื้อเราแถมกาแฟงาดำและแถมในส่วนของคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกโทรค่ะ 026669456 ย้ำนะ 026669456 สแกน QR Code ที่ด้านหน้าจอ add ไลน์ add สั่งซื้อได้ที่แอดมายาไลท์ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่ครั้งหน้าวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ